เข้าใจกระจ่างมันก็ไม่เข้าใจ ถ้าเราไม่เหมาทีนี้แยกออกปึ๊บ เราจะมองเห็นความเป็นอนัตตาแบบชัดเจน เราจะไม่เหมาโน่นไม่มีการเหมามีแต่จะบอกว่าอ๋อสิ่งนี้คือสิ่งนี้นี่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  พอมันเกิดปุ๊บก็เข้าใจว่าเกิดปุ๊บ
อันนี้เลย
ตั้งอยู่ก็คือเข้าใจว่าตั้งอยู่ดับก็คือดับอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราไม่เข้าใจแยกแยะไม่ออก ยัง ยังเอ๊ะรูปๆคำๆยัง ยังสลึมสลือมืดมัวว่าจะเป็นรูปขันธ์ดีหรือเป็นเวทนาขันธ์ดี
อันไหน
หรือเป็นวิญญาณขันธ์ดีหรือเป็นสังขารขันธ์ดีหรือเป็น อะไร ขันธ์ไหนเออ
วิญญาณ
ทีนี้ ทำไมบอกว่าทำไมถึงบอกว่าพอมันเกิดแล้วมันเกิดพร้อมกันหรือว่ามันแยกยากหรือว่ามันแยกแยะจำแนกแยกออกยาก แค่รูปขันธ์นะ มันมีอยู่สี่ สี่อย่างใช่ไหม ถามว่าเอาแค่อย่างเดียวก่อน ปฐวีธาตุมีกี่อย่าง ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกใช่ไหม มีไม่รู้กี่สิบอย่าง แล้วพอประชุมประชุมกันอย่างเช่นเอาแค่เอาแค่รูปประขันธ์ เอาแค่อ่าเอาแค่แขนเราเนี่ย จะหมายเอาอะไรก็คือหมาย อย่างเช่นหมายเอาเนื้ออ๋อหมายเอาหนัง หนังเป็นรูปประขันธ์ แล้วเวทนาในหนังอ่ะ หมายเอาอะไรยังอะไรปรากฏนะพูดง่ายๆอะไรปรากฏ เวทนามีอยู่สามเวทนาทีนี้ สุขเวทนาทุกขเวทนาทุกขมสุขสุขเวทนาใช่ไหม แล้วอะไรปรากฏในสังขารขันธ์ทีนี้ อะไรเอา
เยอะแยะไปหมดเลย
กุศลอกุศล
อ่ากุศลอกุศล
อัพยกตะ
อะไรอ๋อ
หรือว่าปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารอเนญชาภิสังขารปรากฏตอนเนี้ยตอนที่ตอนที่ขันธ์ห้าปรากฏ แล้ว
โอ้
สัญญาขันธ์อะไรปรากฏทีเนี้ย
ความรู้สึก
แล้ววิญญาณขันธ์อะไรปรากฏทีนี้นี่คือการประกอบกันทีนี้
ต้องแยก
ถ้าเรานับสับเซตนะ
โอ้มันก็
ไม่รู้กี่ใช่ไหม
เยอะแยะไปหมดอะค่ะ
เอาขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่นี่คือการ การเกิดขึ้นของขันธ์
หน้ามืดเลยนะคะเนี่ย
ถ้าเราถ้าเรายังแยกไม่ออกทีนี้ถ้าเรายังแยกไม่ออก เราก็สลึมสลือ ตอนเกิดเนี่ยนะเราก็จะถือว่าวิญญาณขันธ์เป็นตัวเราบ้าง ถือว่าอะไรอ่ะเวทนาขันธ์เป็นตัวเราบ้างอย่างเงี้ย เหมือนที่อาตมาบอกว่าถ้าเราถือเอาวิญญาณขันธ์เป็นเรา ถือเอาเวทนาว่าเราเห็นเวทนาอย่างเงี้ย มันก็ไม่กระจ่างไม่แจ้งสักที ตอนที่มันจะแจ้งนะมันจะเห็นอยู่สามอย่างว่าหนึ่งสิ่งที่ถูก